สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Lies of P กันอีกครั้งไปลุยกันเลย โอ้โห ตัวอะไรวะน่ะ ไอ้ท่าปืนนี่ไม่ได้ช่วยหาอะไรเลย ค่อยๆค่อยๆ จะเหินมาไหมเหินมาไหม กูว่าแล้ว ข้าหัวสักมึงนี่นะ โว้ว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  เหินวะเนี่ย มาแน่นอนมาแน่นอนกูว่าแล้วไง ไม่เสี่ยงอะ ไม่เสี่ยงอะไม่เสี่ยงบอกเลยว่าไม่เสี่ยง อุ๊ยมีคนยืนอยู่ คุยได้ไหมหรือว่าจะเป็นพวกมนุษย์สไตรเกอร์ปะ ที่ชอบฆ่าเราอะสู้กับเราตลอด เป็น NPC หรือเปล่าครับ
You lost, little lamb.
อุ้ยล็อกได้อย่างนี้ไม่ใช่แล้วแหละ
Hand over all you got.
อุ้ย อะไรอะไรโยนปลาเปอ เอ้ยทำไมมันใช้ยากวะ มาไอ้หนุ่มโรบเบอร์อุ้ยจะว่าจะอุ้ยเมื่อแต่ดูขีดเลือดมีแต่ดูอ่านชื่ออยู่ เฮ้ยน่าจะเข้าข้างหลังได้ว่ะ เดี๋ยวนะเอ้ยอะไรวะ อะไรอะไร
Welcome to the city of the future. And the future
เอ้ยอุ้ย
is death
อุ้ย
on the rich.
อุ้ยมันเก่ง
Never gets old.
<laughs> ไม่ทันตั้งตัว มาใหม่อีกรอบหนึ่ง
You lost, little lamb. Hand over all you got.
มันตีหนักอาวุธที่ใช้ก็ ยังไง เฮ้ยอะไรอ่ะกี้ทำอะไรลงไปวะน่ะ อ๋อมันจะแอบง้างเร็วนิดนึงโอเคมา อะไรค่อยๆจิ้มก็ได้ อะไรอะไรมันสะอึกง่ายนะเพราะมันเป็นคนหรือเปล่าวะ
Welcome to the city of the future.
ทำไมโดนวะ
And the future is death.
แค่ทิ แทงเฉยๆมันก็สะอึกแล้วอะ โอ้โหวัดกันเลยเหรอ มา เอ้ยลองไม่เคยเคาน์เตอร์ว่ะ เอ้า <laughs> กันได้นี่แล้วผมไปฝืนหลบทำไมวะ
You ought to give to the needy.
อะไรอะไร อุ้ยหนักและแน่น หนักและแน่น มา เฮ้ยมันตีแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
In a city where everything is upside down, the strong rule, not the wise.
อะไรครึ่งหลอดแล้วนะ ฟันเข้าไปที่หน้า ขวานแตกแล้วยังจะคิดสู้ มันขวานแตกแล้วใช่ไหม มาดวลเดือดมา มาเร็วๆสิครึ่งหลอดแล้วเพื่อนครึ่งหลอดแล้วนะเพื่อน เอาดีแลกกันอะมาดิ ทำไมมันเข้าข้างหลังไม่ได้วะ เอ้ยฟันเข้าที่หน้างัดเข้าไปแบบไม่เกรงใจใคร มา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยมันกวักมือเรียก แล้ว มึงคิดเหรอว่ากูจะไปอ่ะ <laughs> มึงคิดได้ยังไงมึงคิดได้ยังไง แน่ ล้อเลียนเหรอ เข้าข้างหลังครับจบไป อุ้ยไม่ถึง ไม่ถึงโหงัดง้างอย่างดี
In a city where everything is upside down, the strong rule, not the wise.
อะไร อะไร อุ้ยเข้าข้างหลังสวยๆครับจบสวยๆจบสวยๆสิครับผม
Wanna die? I just wanted a full belly.
เสียงอะไรวะ เสียงใครโหยหวน อาการอย่างนี้ บอสแน่ๆ ขอดูหน้าหน่อยสิ ตัวอะไร โอ้โหลานอย่างนี้ก็บอสนั่นแหละ โอ้ ขึ้นไหมหลอดเลือดมา อุ้ย อุ้ย โอ้โหหนักและแน่น อุ้ย อุ้ย โหให้กูได้ เติมเลือดหน่อย ทำอะไรอ่ะ โอ้โหเยี่ยมไปเลย อ๋อย โอ้ยติดอะไรวะ โอ้โหมีตู้อยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะน่ะ โอ้โหจะตายอยู่แล้วพี่จะตายอยู่แล้วดาบกูก็เสือกมาแตกอีก มา อุ้ย มา ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กูเกือบตาย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันจะ3 ที โอ้เข้าไปกลางกระบาล ขอสักทีเถอะวะ โหมันลุ้นเร็วขนาดเลย เฮ้ยมันคาดจับหรือเปล่าวะน่ะ เอาดิมา กูว่าแล้ว มาหมุนโอ้ยโอ้ยเพื่อนมึงลุก มา ครึ่งหลอดแล้วเพื่อน มา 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 มาอะไรมา มา ตามเข้าไปที่หน้า ต้องดาบเดี๋ยวจับดาบเจ๊งอีก มา มาเลยสิวะ เก่งนักใช่ไหม ตรงนี้มันลานเราสู้บอสตัวที่หนึ่งไม่ใช่ อุ้ยมองเห็นริบๆปลายบันได บอสตัวที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ อุ้ยสภาพน่าจะโดนโรคร้ายเข้ากัดกิน มาแบบไม่มี cutscene เลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย เอ้ย ทำไมดูจำภาพไม่ได้ อ๋อ ลืม โอ้ย กี่ทีวะเนี่ย มา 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 มาสิครับ โอ้ มา หนักและแน่นกันหน่อย ทำอะไรวะ ทำอะไรวะ มันสร้างลูกน้องได้ด้วย โอ้ โอ้โห ทั้งแมป เฮ้ย ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ เฮ้ย โดนจับ โอ้โห ลืม มีท่าจับ โอ้โหสะ โอ้ ตาย ตาย กูตาย เอ้ย ขอซะหน่อยก่อนได้ไหมล่ะ มา มา ซะหน่อย ซะหน่อยกันมา มา มาสิครับผม มา อุ้ยท่าอะไรวะ โอ้โห หนักและแน่น โอ้ย เอ้า โดนจับอีกแล้ว ไอ้ห่านี่ใช้ท่าจับบ่อยจังวะ อุ้ย ตาย ตาย ใครเห็นก็ว่าตาย อุ้ย โอ้ โอ้ย กูต้องมาส่วนตัวเล็กมาส่วนตัวใหญ่อีก อุ้ยเร็วไป อ๋อ ไม่มียาแล้วมึงจกทำไมวะน่ะ เฮ้ยรอบนี้น่ะรอบนี้น่ะรอบนี้ มาเคาน์เตอร์ ไม่โดนหรอวะน่ะ โอ้ยหนักและแน่น ท่าอันตรายจัดจัด อุ้ยท่าอะไรวะ อุ้ย อุ้ยกูต้องหลบไม่ใช่เหรอตะกี้ เอ้ยแบบวัดใจ ฟันซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่ง อุ้ยลืมมันไม่ท่าจับโอ้โหกูตายกูตาย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้ยคายลูกมึงออกมาอีกแล้ว โอ้ยถึงแล้ววะน่ะ มา มา โอ้ยเวลาอยู่ใกล้มันแล้วมองยากจัดจัด โอ้เคาน์เตอร์แบบไม่ตั้งใจ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขอสักหน่อยเถอะวะขอสักหน่อยเถอะวะ มาสิ hotel โดนจู่โจมเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โหไอ้แก๊งแรบบิดนั่นแน่เลยวะสัญลักษณ์ลายมือนี้พี่จำได้
Who's there?
เฮ้ยใคร น่ะ
I never opened this door.
ไม่เปิดประตูให้หรอกนะ
Oh, it's you.
อ๋อนายเองปลอดภัยเห รอข้างนอกนั่นน่ะรอแป๊บนึงนะ
Give me a sec. Okay.
ไหนดูซิยังรอดกันไหมทีมงาน NPC ประตูมันเคยเปิดยากอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
I'm sorry, child.
ก็โทษด้วยนะ
Geppetto has been kidnapped.
ฮะพ่อเราถูกลักพาตัวไปอีกเหรอโอ้ยขยันถูกลักพาตัวจริง